ครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการเดิมเลย ข้อนี้อย่างโดนนะครับ เจอมาจากพันธสัญญาเดิม เปิดมาเลยครับ ข้อนี้บรรดาสัตว์เลื้อยคลานที่ไปเป็นฝูงๆบนแผ่นดินเป็นสิ่งที่พึงรังเกียจอย่ารับประทานครับท่านผู้ชม อย่ากินเลยเนาะสิ่งใดที่เลื้อยไปด้วยท้อง หรือสิ่งที่มีหลายขาทุกสิ่งที่คลานไปบนแผ่นดินเจ้าอย่ารับประทาน เพราะเป็นสิ่งที่พึงรังเกียจแก่เจ้านะครับ นี่เรามาดูกันว่ามีข้อไหนอีกเนาะที่ผมแบบไฮไลท์ไว้จะไม่ได้เชื่อมโยงเชื่อมต่อหรืออธิบายบางส่วนนั้นอะไรแบบขนาดนั้นนะครับ ชายคนใดมีน้ำกามไหลออกมา ให้เขาอาบน้ำครับ และเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น โอเคไหมเครื่องแต่งกายทุกชิ้นและผิวหนังทุกส่วนที่น้ำกามไหลลดต้องชำระเสียในน้ำและเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็นชายคนใดสมสู่กับหญิงคนใดและมีน้ำกามไหลออกมาทั้งสองต้องอาบน้ำนะครับ ทั้งสองจะต้องอาบน้ำและมีน้ำกามไหลออกจากทั้งสองเออและเป็นมลทินไปถึงเวลาเย็นเหมือนเดิม เมื่อสตรีมีสิ่งไหลออกเป็นโลหิตหรือประจำเดือน เธอจะต้องเป็นมลทินไปเจ็ดวัน และผู้ใดแตะต้องเธอจะต้องเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็นโอเคไหมขณะเมื่อเธอมีมลทิน เธอไปนอนที่ใดที่นั่นก็จะมีมลทินด้วย สิ่งใดที่เธอไปนั่งทับสิ่งนั้นก็จะเป็นมลทิน ผู้ใดไปแตะต้องที่นอนของเธอผู้นั้นจะต้องซักเสื้อผ้าและอาบน้ำและเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น และผู้หนึ่งผู้ใดแตะต้องสิ่งที่เธอนั่ง ผู้นั้นจะต้องซักเสื้อผ้าและอาบน้ำและเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเย็น สิ่งที่เธอนั่งทับจะเป็นที่นอนหรือสิ่งใดก็ดี เมื่อชายใดไปแตะต้องเข้า ผู้นั้นจะเป็นมลทินไปจนถึงเวลาเด่นไปถึงเวลาเย็น ถ้าชายใดไปสมสู่กับเธอและมลทินของเธอมาติดที่ชายนั้น ชายนั้นจะเป็นมลทินไปเจ็ดวัน เขาไปนอนที่เตียงใดเตียงนั้นก็เป็นมลทิน บอกแล้วว่าที่ไฮไลท์ไว้ไม่ได้เชื่อมโยงอะไรเลยนะครับ แค่ ไฮไลท์ไว้ด้วยเหตุผลที่ว่าน่ามีอะไรคิดต่อแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวดูก่อนว่าผมไฮไลท์อะไรไว้บ้าง อย่าให้มีผู้ใดอยู่ในเต็นท์นัดพบเมื่ออาโรนเข้าไปทำการลบมลทินในสถานศักดิ์สิทธิ์จนกว่าเขาจะออกมาและทำการลบมลทินสำหรับตัวเขาและสำหรับครอบครัวของเขาสำหรับชุมชนอิสราเอลและอาโรนจะออกไปยังแท่นซึ่งอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าและทำการลบมลทินท่านและทำการลบมลทินแท่นนั้นเขาจะเอาเลือดวัวบ้างเลือดแพะบ้างเจิมที่เชิงงอนของแท่นโดยรอบและเอานิ้วจุ่มเลือดประแท่นนั้นเจ็ดครั้งและชำระแท่นบริสุทธิ์พ้นมลทินของคนอิสราเอลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเมื่อสักครู่เลยนะครับก็คืออ่านมาเจอไฮไลท์ส่วนไหนเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอก อี พี ที่แล้วเนาะมันเยอะมากมันตัวเล็กมากนะครับตัวเล็กและเยอะและผมไม่อ่านข้ามเลยนะครับ ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรแก่เจ้าทั้งหลายว่าในวันที่สิบเดือนที่เจ็ดเจ้าต้องบังคับใจตนเองไม่กระทำการงานสิ่งใดทั้งตัวชาวเมืองเองหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางเจ้าเพราะว่าในวันนี้จะเป็นการลบมลทินบาปของเจ้าและชำระเจ้าเจ้าจะสะอาดต่อพระพักตร์พระเจ้านะครับพ้นจากบาปทั้งสิ้นของเจ้าเพราะฉะนั้นเราจึงได้พูดกับคนอิสราเอลว่าในพวกเจ้าอย่าให้คนใดรับประทานเลือดเลยนะครับหรือคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางเจ้าอย่าได้อย่าได้กินเลือดนะครับ คนอิสราเอลคนใดหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางเขาไปล่าสัตว์หรือนกเพื่อมารับประทานก็ให้หลั่งเลือดออกก่อนนะครับเอาเลือดออกก่อน แล้วเอาฝุ่นกลบเลือดนะครับเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวก็คือเลือดของมันเองเพราะฉะนั้นเราจึงได้กล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่าเจ้าอย่ารับประทานเลือดของสัตว์ใดๆเลยเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวก็คือเลือดของมันเองผู้ใดรับประทาน ก็ต้องถูกอเปหินะครับ อันนี้อยู่ในเลวีนิติเนาะ มาดูหัวข้อห้ามการล่วงประเวณีบ้างมีอะไรบ้าง เจ้าทุกคนต้องเคารพมารดาและบิดาของตนและเจ้าต้องรักษา บรรดาสบาโตของเราอย่าให้ผู้ใดกลับนับถือเคารพหรือหล่อพระไว้เป็นรูปเคารพสำหรับตนนะครับเราคือพระ ยาเวห์พระเจ้าของเจ้านะครับ เมื่อเจ้าถวายสารติบูชาแต่พระเจ้าจงถวายเพื่อให้เจ้าเป็นที่โปรดปรานจงรับเครื่องประทานบูชานั้นไว้เสียวันที่เจ้าถวายบูชาหรือในวันรุ่งขึ้นถ้ามีส่วนใดเหลืออยู่ในวันที่สามก็จงเผาเสียนะครับ และทุกคนที่รับประทานเครื่องบูชานั้นต้องรับโทษเพราะเขาได้กระทำสิ่งที่ เอ่อเพราะเขาเพราะเขาได้กระทำสิ่งบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้เป็นมลทิน ให้อเปหิผู้นั้นเสียจากชนชาติของตน เมื่อเจ้าทั้งหลายเกี่ยวข้าวในนาอย่าเกี่ยวเก็บข้าวที่ขอบนาให้หมดเมื่อเกี่ยวแล้วก็อย่าเก็บข้าวที่ตกอย่าเก็บผลที่สวนองุ่นให้หมดเจ้าอย่าเก็บองุ่นที่ตกในสวนของเจ้าจงเหลือไว้ให้คนยากจนและคนต่างด้าวบ้างเพราะเราคือพระเจ้าของเจ้าเจ้าอย่าลักทรัพย์หรือโกงหรือมุสาต่อกันนะครับอย่าสาบานออกนามของเราเป็นการเท็จ อันนี้พระเจ้าเป็นคนบอกว่าอย่า สาบานแล้วบอกชื่อเราเป็นเรื่องที่แบบทำโกหกอ่ะ กระทำให้พระนามของพระเจ้าเนี่ยเป็นที่เหยียดหยามอย่าพูดเอ่ยถึงพระเจ้ามั่วๆซั่วๆอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยผมก็ดูซิว่ามีอะไรบ้าง เจ้าอย่าเป็นหมอดูหรือเป็นหมอผี นะครับเจ้าอย่าเชือดเนื้อของเจ้าเพราะเหตุมีคนตายหรือสักเป็นเครื่องหมายใดๆลงตัวเจ้า โอเคไหมเจ้าอย่าผสมสัตว์ของเจ้ากับสัตว์ประเภทอื่นเจ้าอย่าหว่านพืชปนกันสองชนิดในนาของเจ้าอย่าใช้เครื่องแต่งกายที่ทำผ้าสองชนิดปนกันนะครับ อันนี้ผมไฮไลท์ไว้บางส่วนท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าบางทีผมพูดขึ้นเนี่ยมันจะดูเหมือนไม่ต่อกันใช่ไหมอยู่ดีผมก็พูดขึ้นมาว่าเพราะว่าทุกคนอะไรแบบเนี้ยคือ อ่านทั้งหมดไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าทุกคนที่แช่งบิดาหรือมารดาของตนจะต้องมีโทษตาย เขาได้แช่งบิดาหรือมารดาของเขาที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ ถ้าผู้ใดร่วมประเวณีกับภรรยาของเพื่อนบ้าน ให้ขว้างผู้ร่วมประเวณีทั้งชายและหญิงนั้นเสียให้ตาย ผู้ใดเข้านอนกับภรรยาของบิดาตน ผู้นั้นได้เปิดของลับของบิดาตน เอ่อ ให้ขว้างทั้งสองนั้นเสียให้ตาย เขาต้องตาย เขารับผิดชอบเอง ชายหรือหญิงคนใดเป็นคนทรงหรือพ่อมดแม่มดจงฆ่าเสีย เอาหินขว้างที่เขาต้องตายนั้นเขาเองรับผิดชอบ มีอะไรอีก จริงๆก็โหดเหมือนกันนะ ผมอ่านเป็นประวัติศาสตร์อะท่านผู้ชม สิ่งใดที่ตายหรือถูกสัตว์กัดตายอย่ารับประทาน สิ่งใดที่ตายเองอย่ารับประทานประมาณนี้ สัตว์ตัวใดที่มีลูกอัณฑะช้ำหรือถูกทุบหรือฉีกขาดหรือมีรอยตัด เจ้าอย่านำมาถวายแด่พระเจ้าให้เป็นเครื่องบูชาในแผ่นดินของเจ้า ในนี้เขียนไว้ด้วยนะครับ อย่าทำงานหนัก ผมไฮไลท์ตัวเล็กๆ เป็น เป็นขีด ไม่ใช่ไฮไลท์ เป็นขีดสีส้มๆ นิดหน่อย ท่ามกลางตัวหนังสืออันเยอะแยะนะครับ โอ้โห ผมไม่รู้ ไม่รู้เรื่องราวของบทนี้เป็นยังไงแล้วอะ เจ้าอย่าเก็บเกี่ยวที่ขอบนา อันนี้เขียนไปแล้วเนาะ เจ้าอย่าทำงานหนัก พระเจ้าเนี่ยพูดกับโมเสสว่าในวันที่สิบของเดือนที่เจ็ดนี้เป็นวันทำการลบมลทิน จะเป็นวันประชุมบริสุทธิ์แก่เจ้านะครับ ในวันเดียวกันนั้นเจ้าอย่าทำงาน ก็คือหยุดงานซะ หยุดทำโอ โอเคเนาะ ให้คนเอาหินขว้างเขาให้ตาย และจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าผู้ใดแช่งด่าพระเจ้าของเขา ผู้นั้นจะต้องได้รับโทษบาป ผู้ใดเหยียดหยามพระนามของพระเจ้าจะต้องถูกโทษถึงตาย ผู้ที่ฆ่าคนตายจะต้องถูกโทษถึงตาย ผู้ที่ฆ่าสัตว์ของเขาจะต้องชดใช้ชีวิตด้วยชีวิตก็คือชดใช้ชีวิตแทนชีวิต ถ้าผู้ใดกระทำให้เพื่อนบ้านเสียโฉม เขากระทำให้เสียโฉมอย่างไรก็ให้กระทำกับเขาคืนอย่างนั้น กระดูกหักแทนกระดูกหัก ตาแทนตา ฟันแทนฟัน เขาก็ทำให้เสียโฉมอย่างไร เขาต้องถูกทำให้เสียโฉมอย่างนั้นอ๋ออย่าเอาดอกเบี้ยหรือเงินเพิ่มอะไรของเขา แต่จงยำเกรงพระเจ้า เพื่อว่าพี่น้องของเจ้าจะอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าได้ เจ้าอย่าให้เขายืมเงินด้วยการคิดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ อ๋อ ในกฎคือห้ามคิดดอกเบี้ยนะ เจ้าทั้งหลายอย่ากระทำรูปเคารพสำหรับตัวหรือตั้งรูปแกะสลักหรือเสาศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าทั้งหลายอย่าตั้งรูปศิลาแกะสลักไว้ในแผ่นดินของเจ้าเพื่อแก่กราบไหว้ เพราะเราคือพระเจ้าของเจ้านะครับ เจ้าจงรักษาสบาโตทั้งหลายของเราและคารวะต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา เราคือพระเจ้า ถ้าเจ้าทั้งหลายดำเนินตามกฎของเราและรักษาบัญญัติของเราและกระทำตาม เราจะรับเอ่อเราจะประทานฝนตามฤดูแก่เจ้า และดินแผ่นดินเนี่ยจะเกิดผลต้นไม้ทุ่งอะไรแบบนี้เต็มไปหมดประมาณนี้เนาะ ผมชอบอันนี้มากเลยท่านผู้ชม แต่ผมผมผมชอบที่ผมไฮไลท์ไว้ แต่ผมกลัวว่าถ้าผมพูดเฉยๆอ่ะจะงงว่าเรื่องราวคืออะไรนะครับ อันนี้อยู่ใน หัวข้อโทษของการไม่ฟังนะ ถ้าเจ้าไม่ได้เชื่อฟังเราและจะไม่กระทำตามบัญญัติทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าเจ้าเบื่อหน่ายกฎเกณฑ์ นะครับ เบื่อหน่ายกฎเกณฑ์อะไรขยาดต่อกฎหมายของเราเนี่ย เรา เจ้าจึงไม่กระทำตามบัญญัติทั้งสิ้นของเรา แต่ทำลายพันธสัญญาของเรา เราจะกระทำดังนี้แก่เจ้า ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าถ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ย ไม่เชื่อฟังกฎเนี่ย พระเจ้าจะทำอะไร คือเราจะตั้งความ ขยันขั้นคล้ามฉับพลัน ความพินาศและความเจ็บไข้ ซึ่งทำให้ในตาชำรุด และกระทำให้ชีวิตทรุดโทรมอยู่เหนือเจ้าทั้งหลาย เจ้าทั้งหลายจะหว่านพืชไว้เปล่าเสีย ก็คือ ผลไม่ขึ้นนั่นเอง แปลเป็นไทยอีกที เพราะศัตรูของเจ้าจะมากิน เราจะหมายหน้าเจ้า เจ้าจะแพ้ศัตรูของเจ้า คนที่เกลียดชังเจ้าจะปกครองอยู่เหนือเจ้า ก็คือพูดง่ายๆว่าให้คนที่เกลียดเราอะเป็นหัวหน้าเรานั่นเองนะครับ <laughs> เจ้าจะหลบหนีไปทั้งที่ไม่มีใครไล่ตาม โอ้โห ผมนี่ไฮไลท์คำนี้ไว้บ้าง เป็นคำที่เท่มากครับ เจ้าจะหลบหนีทั้งที่ไม่มีใครไล่ตาม โอเคไหม ต้องอ่านแบบเกริ่นมายาวเลยเพื่อที่จะให้เข้าใจคำนี้ ไม่งั้นผมพูดไปผมว่าคนอาจจะงงว่า <laughs> มึงพูดอะไรเนี่ย พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับคนเลวี ให้คนเลวีที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเข้าปฏิบัติงานในเต็นท์นัดพบ พออายุได้ ห้าสิบ ปีให้เขาหยุดปฏิบัติไม่ต้องทำงานต่อ แต่ให้เขาช่วยพี่น้องในเต็นท์นัดพบดูแลการงาน ไม่ต้องลงมือทำเอง เจ้าจงกระทำเช่นนี้แก่คนเลวีเมื่อกำหนดงานให้เขา ก็คงเป็นแบบเหมือนเกษียณอะไรอย่างนี้ป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ในงานเทศกาลและวันต้นเดือนของเจ้า เจ้าจงเป่าแตรเหนือเครื่องเผาบูชา และเหนือสัตว์บูชา อันเป็นเครื่องสันติบูชา เป็นที่ให้พระเจ้าของเจ้าระลึกเจ้า เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า ประมาณนี้ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า พระหัตถ์ของพระเจ้า สั้นไปหรือ บัดนี้เจ้าจะเห็นว่าคำของเราจะสำเร็จเพื่อเจ้าจริงหรือไม่ อันนี้คือน่าจะตอนที่เอ่อโมเสสอยากพิสูจน์อะไรหรือเปล่า ถ้ามีผู้ใดเผยพระวจนะท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย เราพระเจ้าจะสำแดง ตัวแก่ผู้นั้นเป็นนิมิต เราจะพูดกับเขาทางฝัน สำหรับโมเสสผู้รับใช้ของเราก็ไม่เป็นเช่นนั้น ในประชาชนของเราเขาซื่อสัตย์ เราพูดกับเขาปากต่อปากอย่างชัดเจนไม่พูดเร้นลับ และเห็นสันฐานของพระเจ้า ไฉนเจ้าไม่กลัวที่จะพูดกับโมเสส ไฉนเจ้าไม่กลัวที่จะพูดติโมเสสผู้รับใช้ของเรา อันนี้เนื้อหาบริบทไหนผมจำไม่ได้เลยท่านผู้ชม ขออภัยจริงๆนะครับ มีบทเอาหินขว้างคนที่ละเมิดวันสะบาโตครับ ก็คือพูดง่ายๆคนที่ทำโอไม่ยอมหยุดนั่นเอง ขณะเมื่อคนอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาพบคนหนึ่งไปเก็บฟืนในวันสะบาโต พูดง่ายว่าวันสะบาโตเนี่ยก็ต้องพักใช่ไหมครับ แต่พอดีว่าคนนี้ดันไปเก็บฟืนไม่ยอมพักครับ ผู้ที่พบเห็นเขาเก็บฟืนก็พาเขามาหาโมเสสและอาโรนและมาหาชุมชนทั้งหมด เขาจึงนำคนนั้นไว้ อ๋อขออภัยครับ เขาจึงจำคนนั้นไว้ เพราะยังไม่แจ้งว่าจะกระทำอย่างไร และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าชายผู้นั้นต้องถึงตาย ชุมชนต้องเอาหินขว้างเขาที่นอกค่าย และชุมชนทั้งหมดจึงพาเขามานอกค่าย และเอาหินขว้างเขาจนตาย ตามที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสสนั่นเอง พูดง่ายว่าถ้าทำโอวันสะบาโตเนี่ย คุณซวยแน่นอนนะครับ ดูซิผมเขียนนะ ผมไม่ได้เขียน ผมไฮไลท์อะไรไว้เนี่ยโห พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงเอาไม้เท้าและเรียกประชุมชุมชนชุมนุม ทั้งเจ้าและอาโรนพี่ชายของเจ้าและบอกหินต่อหน้าประชาชนให้หินหลั่งน้ำ ดังนั้นเจ้าจะเอาน้ำออกจากหินให้เขา ในช่วงที่โมเสสพาชนชาติเดินข้ามเนี่ยก็จะมีอุปสรรคทุรกันดารมากมายนะครับ น้ำไม่มีข้าวไม่มีอะไรแบบนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ ต่างๆนานาเนาะ ข้าพระเจ้าจะแช่งผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงแช่งได้อย่างไร ข้าพระเจ้าจะประนามผู้ที่พระเจ้าทรงไม่ประนามได้อย่างไร อันนี้คือบาลาอัมอวยพรอิสราเอลเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกลอนอะไรแบบนี้เนาะ ผมไฮไลท์จำนวนคนอิสราเอลที่โมเสสพามาด้วยครับจำนวนคนอิสราเอลมี หกแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คนครับ ซึ่งรู้ไปไม่รู้ได้อะไรหรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่บอกตอนผมอ่านไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยผมไม่ได้อ่านข้ามเลย และสุดท้ายโมเสสก็แต่งตั้งโยชูวาเป็นผู้รับหน้าที่แทนเนาะ อันนี้ก็อยู่ในกันดารวิถี ต่อมาเป็นบทของเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ การแต่งตั้งพวกตุลาการ อันนี้ก็ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ท่านทั้งหลายอย่าลำเอียงในการพิพากษาจงฟังผู้น้อยและผู้ใหญ่ให้เหมือนกัน ท่านทั้งหลายอย่ากลัวหน้ามนุษย์เลย เพราะการพิพากษานั้นเป็นการเอ่อเป็นการของพระเจ้า และคดีใดที่ยากจงนำมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะพิจารณาเอง ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้สั่งท่านทั้งหลายถึงบรรดาสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรกระทำนั่นเองนะครับ ถ้าผู้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีบางคำหรือบริบทที่อาจจะไม่ได้แสดงออกให้ชัดเจนหรือเชื่อมโยงกันอาจจะทำให้บางส่วนเข้าใจผิดได้ แต่ว่าถ้ามีอะไรติติเตือนติติงอะไรก็แล้วแต่นะครับคอมเมนต์ได้เลย เพราะว่าผมอ่านในฐานะเป็นหนังสือเหมือนประวัติศาสตร์เท่านั้นเนาะผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ